ເກືອບວ່າ ຮ້ອຍເປີເຊັນ ແລ້ວໃນນີ້ເນາະ. ສະບາຍດີທຸກໆທ່ານທຸກໆຄົນກໍນີ້ກໍຕ້ອງຂໍຂອບໃຈທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງມາຊົມແລະຕິดตาม Pailinsai ມາຕະຫຼອດ ຊຶ່ງມື້ນີ້ຈະພາທຸກໆທ່ານທຸກຄົນມາຊົມຄວາມຄືບໜ້າໂຄງການກໍ່ສ້າງສະຖານີລົດໄຟລາວ-ໄທແຫ່ງໃໝ່ນະ ຊຶ່ງວ່າຕອນນີ້ເພິ່ນກໍໄດ້ຍ້າຍສະຖານີຈາກບ່ອນເກົ່າເນາະຢູ່ທີ່ທ່ານາແລ້ງເນາະມາຕັ້ງຢູ່ທີ່ບ້ານຄຳສະຫວາດເມືອງໄຊເສດຖານະຄອນหลวงเวียงจันทน์เนาะซึ่งว่าก็บ่ห่างไกลจากจุดใจกลางตัวเมืองนะซึ่งว่าเขตนี้ก็จะตั้งอยู่แถวๆอ่าเขตเศรษฐกิจบึงธาตุหลวงเนาะจะอยู่ใกล้ๆอ่าจุดใจกลางเมืองเนาะถ้าหากเขาออกจากอ่าแถวๆย่านประตูไซมาอ่าน่าจะเฉลี่ยอยู่ประมาณห้ากิโลประมาณนี้ก็บ่ได้ไกลแล้ว ซึ่งว่าในเมื่อก่อนเนาะถ้าหากเขาไปที่อ่าท่านาแล้งเนาะก็จะใช้เวลาดนพอสมควรนะเฉลี่ยระยะทางประมาณสาวปลายกิโลนะซึ่งว่าตอนนี้ก็จะสะดวกสบายแล้วเพิ่นก็จะขยายนะเส้นทางรถไฟนะจากท่านาแล้งเนาะใกล้ๆกับอ่าขั้วมิตรภาพลาวไทยนะเพิ่นก็จะขยายเส้นทางรถไฟนี้มาเนาะระยะทางอยู่ประมาณ เจ็ดจุดห้า กิโลนะเดี๋ยวจะพาทุกๆท่านทุกคนเนาะมาย่างชมบรรยากาศอ่าอยู่รอบๆสถานีแห่งใหม่นี่เนาะว่าในช่วงระยะนี้เพิ่นมีการก่อสร้างไปฮอดไสแล้วนะก็คิดว่าโครงการนี้น่าจะมีผลกระทบจากการแพร่ระบาดพยาธิโควิด สิบเก้า หลายพอสมควรนะแต่ว่าอิงตามข้อมูลเนาะเพิ่นกำหนดไว้ว่าจะให้สำเร็จเนาะภายในเดือนหกนะก็ในสองเดือนข้างหน้านี้นะซึ่งว่าจังใดก็ตามเนาะเพิ่นก็น่าจะเฮ็ดโครงการนี้ให้มันสำเร็จนะหลังจากนั้นเพิ่นก็จะพร้อมที่จะเปิดให้บริการเนาะการเคลื่อนไหวไปมานะการข้ามไปฝั่งไทยและก็ไทยข้ามมาฝั่งลาวเนาะสะดวกสบายขึ้นกว่าเก่านะบ่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวหรือจะเป็นการคมนาคมขนส่งทางบกนะซึ่งว่าตัวนี้จะเป็นรางนะผ่านจุดใจกลางนะเราเพิ่นจะมีรางนะอยู่เบื้องขวามือแล้วก็เบื้องซ้ายมือนะเพื่อว่าจะสลับราง อ่าเพิ่นก็จะมีการติดตั้งนะจะเป็นไฟนะไฟเอ่อสัญญาณนะไฟจราจรอย่างเป็นที่เรียบร้อยหมดละนะซึ่งว่าอยู่แถวแถวอ้อมแอมอ่าบริเวณสถานีรถไฟนี่ก็จะเป็นบ้านเฮือนพ่อแม่ประชาชนนะซึ่งว่าอยู่อ่าแถวแถวนี้ก็จะมีหลายๆบ้านนะติดติดกันนะจะมีบ้านคำสวัสดนะบ้านเอ่อส้มสง่านะแถวแถวนี้แล้วก็จะมีบ้านโนนไหว้นะ นะซึ่งว่าตัวนี้ก็จะเป็นแท่น บอล ขึ้นมารอท่าขึ้นรถไฟ นะตอนนี้เราจะเป็นแท่นเพิ่นก็เฮ็ด นะเกือบว่าแล้วแล้วนี่เนาะเพิ่นก็จะมีการติดตั้ง นะอย่างต่างๆเลยนะ นะเดี๋ยวจะพาย่างสมเบิ่งนะ เพิ่นก็กำลังเก็บรายละเอียดอยู่นะตัวนี้ นี่เราก็ถือว่าใหญ่สมควรนะ ตัวที่ว่าเพิ่นเฮ็ดใหม่นี่ก็จะงดงาม นะก็ถือว่าแล้วไป เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเนาะสังเกตเบิ่งนี้ มันก็จะมีการติดตั้ง เป็นป้ายเป็นอย่างต่างๆนะ อยู่ที่ สถานีเนาะอยู่จุดนี้นะก็จะตั้ง เอ่อ ระบบความปลอดภัยเนาะจะมี บังดับเพลิงมีอย่างนะเป็นที่เรียบร้อยหมด นะตอนนี้เพิ่นก็จะใส่ป้ายแล้ว อาจจะมีขั้นใดนะนี่เนาะขั้นใด ก็จะมีทางออกเอ่อทางเลื่อนเนาะ จะมีลิฟต์นะก็จะเฮ็ดลิฟต์ขึ้นไป นี่เนาะบอนเพิ่นเอ่อจะใส่ลิฟต์เนาะเพิ่นก็กำลังเฮ็ดอยู่นะ มีแต่เอาลิฟต์มาตั้งนี่เพิ่นจะเฮ็ดมี น่าจะขึ้นไปเนาะจะมีสะพานลอย เนาะขึ้นลิฟต์ไปแล้วเข้าไปสู่ อ่าสถานีเพิ่น นะ นะก็ถือว่าเพิ่นก็เริ่มติดป้ายนะเฮ็ดความละเอียดนะเป็นทีมฮอยแล้วนะตัวนี้จะเป็นขั้นไดเนาะเราสามารถขึ้นลิฟต์ก็ได้จะมีขั้นไดขึ้นไปนะขึ้นไปแล้วก็จะมีอ่าสะพานลอยเนาะข้ามไปที่อ่าตึกสถานีเนาะภายในสถานีนั่นอยู่นี้มันก็จะติดป้ายไปเรียบร้อยแล้วเนาะบอนขึ้นลงรถไฟซ่องนี่นี่เนาะมันก็เริ่มติดป้ายติดย่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็จะเป็นบอร์ดนะจะเป็นแบบหน้าจอโซ่นะนี่เนาะเวียนเทียน to Thailand นะจะเป็นภาษาอังกฤษนี่เนาะจะมีป้ายนะตัวนี้จะเป็นขั้นไดเลื่อนนี่นะเพิ่นก็ติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่นะจะเป็นป้ายไปสถานีเนาะตัวนี้เนาะจะมีขั้นไดเลื่อนแล้วจะมีขั้นไดแล้วก็จะมีลิฟต์เนาะมีอ่าสามเส้นทางเนาะนะที่ว่าสามารถเอ่อจะขึ้นไปเนาะถือว่าเพิ่นเฮ็ดให้มีหลายทางเลือกเนาะเพื่อความแออัดหรือว่าจำนวนผู้โดยสารหลายเนาะสามารถขึ้นทางขั้นใดก็ได้ขั้นใดเลื่อนก็ได้แล้วก็จะขึ้นลิฟต์นะสำหรับสำหรับทานได้เนาะจะมีเครื่องหนักเนาะต้องได้ขึ้นลิฟต์ไปนะขึ้นลิฟต์ไปแล้วเพื่อจะข้ามไปนะฝั่งสถานีเนาะเบื้องนั้น นะก็เบื้องรวมๆนี่เพิ่นก็เฮ็ดเอ่อแล้วก็ติดตั้งนะก็ถือว่าแล้วเอ่อหลายแล้วเนาะก็คิดเป็นเปอร์เซ็นต์นี่สามารถอ่าเปิดได้แล้วเนาะนี่ <laughs> แต่ว่าก็ต้องรอท่าเนาะให้เพิ่นเอ่อเก็บรายละเอียดเนาะแล้วก็ติดตั้งระบบอย่างต่างๆเนาะให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อนเนาะหลังจากนั้นเพิ่นก็จะเริ่มเปิดอ่าอยู่นี่เพิ่นก็จะมีการประดับประดาเนาะปลูกหญ้าปลูกดอกไม้เนาะงามๆนี่อยู่ทางหน้าแล้วก็ทางข้างสถานีนะเนาะซึ่งว่าอยู่จุดนั้นพูนเนาะจะเป็นทางเข้าสถานีเนาะสำหรับผู้โดยสารขาเข้าเนาะตัวนี้จะเป็นป้ายบอกนี่เนาะห้องผู้โดยสารชั้นหนึ่งอ๋อนี่เนาะมันจะมีชั้นหนึ่งและชั้นสองเนาะสำหรับห้องผู้โดยสารชั้นหนึ่งเนาะมันก็จะแยกนะให้ไปขึ้นอยู่จุดนี้เนาะอ่าซึ่งว่าอยู่จุดนี้น่าจะเป็นจุดเอ่อบ่อนขึ้นรถไฟนี่นะบ่อนขึ้นลงรถไฟหนึ่งอันนี้นะแต่ว่าฝั่งนั้นพุ่นจะเป็นบ่อนขึ้นลงรถไฟสองอ๋อเพิ่นก็จะเฮ็ดป้ายติดป้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มันก็จะติดป้าย นะติดป้ายบอกนะจะมีมอนไปห้องน้ำ เนาะบอนขึ้นลงรถไฟซ่องทางออก นี่นะทางไหนนี่ก็ถือว่าเพิ่นก็เฮ็ดแล้วแล้วแล้วนี่เนาะ มันก็จะมีการประดับประดา เนาะติดตั้งขั้นไดเลื่อน จะมีไฟ อันนี้เนาะจะมีป้ายบอกเนาะ รายละเอียดต่างๆนะมันก็จะติดเป็นทีมหอยละ จะมีบอนค่ายปีนะประสาทสัมพันธ์ นะทางออกห้องน้ำ นะ ถึงว่ามันก็จะมีสั้นเทิงนะ นี่นะขึ้นไปนี่ แล้วก็จะมีสะพานลอย นะประเทศใต้ข้าม ทางเถิง นี่เนาะก็ถือว่างดงามเนาะเพิ่นเฮ็ดนี้เนาะ เพิ่นจะตกแต่งเฮ็ดเป็น กันแล้วแล้วเนาะเป็นที่ อ่าเรียบร้อยหมดละ เนาะเพิ่นใส่ไฟใส่หยัง แล้วก็ประดับประดาติดตั้ง จะเป็นป้ายเป็นไฟเป็น ระบบหยังต่างๆเนาะเพิ่นติดตั้งหมดละ ก็ถือว่ากว้างเนาะ กว้างสมควรนะก็จะมีความงดงาม นะแล้วก็โดดเด่นอีก แบบหนึ่ง อ่าอยู่จุดนี้เนาะจะเป็น ห้องค่ายปี นี่นะเราสามารถมาซื้อปีอยู่จุดนี้เนาะก่อนขึ้นรถไฟ ก็ถือว่าเพิ่น เฮ็ดนี้ก็ถือว่าแล้ว เกือบว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วในนี้เนาะ มีแต่เพิ่นสิเก็บรายละเอียดแล้วก็ติดตั้ง หลังจากนั้นมันก็จะมี การเปิดในไวๆนี้เนาะก็ มาลุ้นนำกันเนาะว่าเพิ่นสิเปิดตอนได้ นะ ก็หวังว่าโควิด สิบเก้า นี้จะหมดไปไวๆนี้เนาะเพื่อจะได้เปิดประเทศ ระหว่างลาวไทยแล้วก็เคลื่อนไหวไปมา ได้สะดวกสบายขึ้น ອ່າເພິ່ນກໍຈະມີການປະດັບປະດາອ່າຕອນນີ້ເນາະເພິ່ນກໍຈະປູກອ່າດອກໄມ້ປູກຫຍ້າເນາະອ້ອມອ່າບໍລິເວນສະຖານີແຫ່ງນີ້ແລ້ວກໍຈະມີປູກອ່າດອກຈຳປາເນາະດອກຈຳປາກໍຖືວ່າຈະເປັນດອກໄມ້ປະຈຳຊາດນະກໍຖືວ່າອ່າງົດງາມແລ້ວກໍບົ່ງບອກເຖິງເນາະເອກະລັກຂອງປະເທດລາວນີ້ນະຊຶ່ງວ່າເຮົາຍ່າງມານີ້ก็จะเป็นเอ่อจุดทางหน้าสถานีนี่นะก็ถือว่าเพิ่นก็ติดตั้งนะเป็นที่เรียบร้อยเวลานี้นี่นะก็ถือว่างดงามนะเพิ่นก็จะประดับประดานะปลูกต้นไม้เนี่ยจะเป็นดอกไม้นะอยู่นี่ก็ถือว่าแล้วแล้วอยู่ระดับว่าแล้วล่ะมีแต่เพิ่นจะพร้อมเปิดในไวๆนี้เนาะภายในเดือนหกนี้นะวันนี้ก็จะสะดวกสบายเนาะการเคลื่อนไหวไปมาหาสู่กันระหว่างสองประเทศลาวไทยก็โอเคเนาะก็ Pailinsai ก็จะขอลาคลิปนี้ไว้เพียงแต่เท่านี้เนาะแล้วเจอกันคลิปต่อไปสบายดี.